อ่ะสวัสดีทุกๆคนเด้ออ่ะวันนี้ก็พาเข้า ป่าอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้เห็นแสงตะวันแล้วนะครับวันนี้เห็นแสงตะวันแล้วเด้อ แสงตะวัน เห็นแล้วครับเห็นแล้ววันนี้เด้อ ฝนอาจจะ ไม่ตกเนาะโอ้ ที่แรกฝนก็ตกรินนะครับตอนเช้าที่ทุ่งนาเนาะตอนนี้ผมก็พาเข้าป่าแล้วแหละครับ เห็นแสงตะวันสวยๆด้วย วันนี้เนาะเอานึกว่าจะไม่เห็นแสงตะวันแล้ววันนี้เนาะโอ้สวยงามมากๆเลยครับเอาไปกันเลย เจออะไรก็เอาเนาะ เจอดอกดินก็เอาเจอเห็ดก็เอาแต่ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ ก็ ค่อยๆหาไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะไม่เดินเร็วเด้อเดี๋ยวเพื่อนๆลายตาเนาะตาลายตาลาย อ่ะ โอ้ย ตอนเช้ายักษ์ใหญ่มะแรงมุมเยอะนะครับ ก็ ค่อยๆเดินเนาะ ฟังเสียงนกเมื่อกี้เห็นกระรอกนะครับแต่ผมก็ ถ่ายไม่ทันเนาะ เขาเร็วมากแล้วน้ำบน <coughs> ยอดไม้ก็ เยอะเนาะ ถ่ายไม่ได้น้ำหยดลง หน้ากล้องเนาะ อ่ะ จะเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะดอกดินผมจะเห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นโอ้เห็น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 เพื่อนๆนู่นไงนู่นไงนู่นไง เยอะเลย โอ้ เอาผมก็จะเลือกเอาดอกสวยๆนะครับ ดอกไม่สวย ผมก็จะไม่เอาเด้อเอาดอก ตุ่มๆนี่แหละเนาะ สวยงามครับ ดอกสวยๆ เลือกเอาครับเลือกเอาเนาะ ดอกที่เขาไว้แล้วก็ไม่เอาเด้อ ดูดูดูเพื่อนๆ เอ๊ สวย มากเลย ดอกที่เขา ไว้แล้วผมก็ไม่เอาเด้อ อึ๊บ อึ๊บ โอ้สวย อ่ะค่อยๆเก็บไปด้วยกันนะครับทุกๆคน เก็บไปด้วยกันเนาะ โอ้เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเขาเกิดเขาเกิด <coughs> เยอะนะครับ แต่ไม่เกิดทั่วไปเด้อเพื่อนๆ เอา เก็บดอกดินนะครับเก็บดอกดินด้วยกันเด้อเพื่อนๆ เก็บดอกดินจะเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไปต่อนะครับ หาที่ใหม่ไปต่อเนาะ โอ้ต้นมะม่วงเยอะนะครับเพราะมันเป็นสถานที่บ้านเก่าเนาะ ก็คงเป็นร้อยปีแล้วล่ะครับ <coughs> เนาะยุงก็เยอะ ยุงก็เยอะ อ่ะผมเห็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเด้อ ตามจริงเขาเกิดทั่วไปตามบ้านเขาเกิดเนาะแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วตามบ้านเนาะ ตามบ้านไม่มีแล้วเด้อดูดูดูเพื่อนๆนี่ <laughs> องุ่นป่านะครับองุ่นป่า <laughs> โอ้แต่กินได้นะครับกินได้เหมือนกันเด้อกินได้กินได้กินได้โอ้มดแดงมาจากไหน <coughs> เยอะเลย องุ่นป่าองุ่นป่า เนี่ยต้นมะม่วง เวลามะม่วงสุกนะเยอะมากต้นนี้จะเป็นมะม่วงกระเสนนะครับเนี่ย แถวนี้เนาะจะเป็นมะม่วงกระเสนดูดูดูต้นนู้นก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นเห็นหรือเปล่ายังไง <coughs> ก็จะ ไม่มีคนมาเอานะครับปล่อย ให้ร่วง ทิ้งไปเนาะ อ่ะ ลูกอะไรเนี่ย เยอะจังเลย โอ้ กล้วยไม้ เดี๋ยวผมจะมาเอาแล้ว เสียงกระรอกวิ่ง ฮะ เสียงนกเพื่อนๆเสียงนกด้วย เสียงนกอะไรเหมือนกับตัวใหญ่มากเลย จะได้หาดอกดินหรือเปล่าผมวันนี้ ผมอยากรู้ว่านกอะไรเนาะ เอาได้กี่นาทีแล้วเนาะ ไม่ใช่ยาวไปเลยเพื่อนๆ โอ้คลิปนี้ยาวไปขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ